สืบเนื่องจากการทำน้ำหมัก เปลือกมังคุดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนแล้วซึ่งอาจจะมีโรคที่เกิดกับเชื้อราขึ้นมากนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อ ซื้ออ่า อี เอ็ม มาทำเป็นหัวเชื้อน้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ นี่ อี เอ็ม ที่ซื้อมาจากหัวเช้านะคะ ตอนนี้ราคาที่ขายกันหนึ่งลิตรประมาณเก้าสิบบาทค่ะ ไม่ใช่ประมาณและมันคือราคาเก้าสิบบาท ทีนี้ปกติถ้าว่าในฟาร์มนะคะ หรือว่า คนที่ปลูกพืช นะคะ ต้องการจะทำน้ำ อี เอ็ม เอ่อ เอาหัวเชื้อมาขยายแล้วก็ทำจะทำการ ขยายพันธุ์ขยายเชื้อ อี เอ็ม เรียกว่าต่อเชื้อ อี เอ็ม เองนี่ก็สามารถทำได้นะคะ แทนที่ว่าเราจะต้องไปซื้อมา ลิตรหนึ่งเก้าสิบบาทนะคะ มันจะขยายได้เป็นหลายเท่านะคะปกติจะขยายตังไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบังเอิญมาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำสวนนะคะ ภารกิจยุ่งก็เลยเอ่อ ปัดวันประกันปรุงมานะคะ ซึ่งทีนี้พอมันไม่มีหัวเชื้อ อี เอ็ม แล้วก็ คาดนะคะ ก็ต้องมาทำเพิ่มนะคะ การขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ขยายไม่ยากนะคะ ก็คือว่าเราเอาหัวเชื้อ อี เอ็ม ที่ได้มาเนี่ย เอ่อ ไป เอ่อ ขยายใน น้ำเปล่านะคะ อันนี้คือส่วนของน้ำเปล่านะคะ ส่วนผสมแล้วก็กากน้ำตาลนะคะ กากน้ำตาลถ้าไม่ใช่กากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ฟาร์มมีทั้งทรายแดงทั้งกากน้ำตาล ก็เลยใช้กากน้ำตาลเป็นตัวขยายนะคะ วิธีการก็คือว่าถ้าว่าน้ำ หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ยนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยค่ะ จะใช้ อี เอ็ม จำนวนสามช้อนนะคะ จำนวนสามช้อนแกงนะคะ เราก็ตวงให้ได้สามช้อนแกง แล้วก็ใช้กากน้ำตาลใส่ไปในขวด ที่มีน้ำอยู่กากน้ำตาลก็สามช้อนด้วยนะคะ อ่ะนะคะ นะคะ นี่ก็คือ การ ขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม นั่นนะคะ อันนี้ หนึ่งช้อนนะคะ ก็ใส่ไปสามช้อน อันนี้ สองช้อนนะคะ ก็พอได้จำนวนสามช้อนแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะ สามช้อน นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปในขวดนะคะ ที่เราจะใช้เป็นสต๊อก นะคะสำหรับขยายหัวเชื้อนะคะ ถึงกับ น้ำที่ใช้ก็ถ้าให้ดีนะคะ ก็เป็นน้ำที่ควรจะ เอามาจากแหล่งน้ำที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะ อ่ะ ปนี้ก็เอาไปด้วยนะคะเพราะไม่ได้ตั้งกล้อง มันก็จะ สั้นๆไปมั่ง นะคะอ่า นี่กากน้ำตาลที่ตั้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ พอที่ไว้เสร็จเราถึงจะใช้ช้อนตวงลงไป นะคะจำนวนสามช้อน อืมนี่ก็ ตวงลงไปสามช้อนแล้วก็ใส่น้ำนะคะ การกากน้ำตาลนี่มันจะเป็น หัวเชื้อที่เหนียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆใช้น้ำที่ว่าเราใส่ขวดไว้นี้ นะมาละลายอีกครั้งหนึง นะคะ อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีหัวเชื้อ EM ไว้ สำหรับที่จะใช้ในฟาร์มนะคะก็ขยายมาจากต้นฉบับนี้นะคะก็ลองไปทำแล้วก็นำไปใช้กันดูนะคะเดี๋ยวจะ ถ่ายต่อให้ดูอีกครั้งหนึงนะคะตอนที่ ครบกำหนดเวลา นะคะขอบคุณนะคะ